สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ ที่ให้เกียรติเข้ามารับชมทางช่องของเรานะครับ ครับวันนี้ทางช่องของเราก็มี ตัวเลขนะครับแนวทาง ที่จะนำไป ซื้อหวยของรัฐบาลนะครับ วันนี้ก็มาแล้วนะครับของคุณพ่อวิชัย นะครับวันที่สามสิบ ธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับวิ่งบนนะครับวิ่งหนึ่ง นะครับวิ่งหนึ่ง จับคู่ก็ หนึ่งหก หนึ่งห้าหนึ่งสี่นะครับ แล้วก็ วิ่งล่างนะครับวิ่งล่างศูนย์ตัวเดียว จับคู่ ศูนย์หกศูนย์เจ็ดนะครับ เน้นให้ศูนย์เจ็ดนะครับ แล้วก็เลขหวยฝากมา อ่าก็ เจ็ดศูนย์ห้า นะครับตัดเล่นก็ศูนย์ห้า ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปดนะครับ ทีนี้มาดูนะครับตัวเลขนะครับ ท่านผู้ชมก็ดูนะครับ ดูชัดๆคุณพ่อวิพ่อพ่อพิชัยนะครับล้านแตก สามสิบธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ก็ ขอขอบคุณนะครับคุณพ่อพิชัย ที่ได้แบ่งปันแนวทางมาให้นะครับทางช่องของเราก็เป็นสะพานบุญให้ท่านผู้ชมที่ชื่นชอบ ตัวเลขนะครับ ที่จะนำไปลงทุนนะครับโปรดใช้วิจารณญาณ นะครับใช้สติ ก่อนที่จะลงทุนนะครับ การลงทุนนะครับมีความเสี่ยง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับไม่มีใครทราบว่า ตัวเลขไหนจะเข้าหรือจะหลุดนะครับก็ ขอใช้สติกันแล้วกันนะครับ คุณพ่อก็ให้วิ่งบนนะครับวิ่งหนึ่งตัวเดียวนะครับ หนึ่งตัวเดียว จับคู่ให้ก็หนึ่งหก หนึ่งห้าหนึ่งสี่ หนึ่งสี่นี่ออกไปแล้วนะครับก็จะไม่แน่เหมือนกันครับ ก่อนก็ออกล่างนี่อาจจะมาออกบนก็ได้นะครับหนึ่งสี่ใครจะไปรู้นะครับ ก็มีสิทธิ์เข้าเหมือนกันนะครับ วิ่งล่างนะครับให้วิ่งศูนย์ตัวเดียวนะครับวิ่งศูนย์ตัวเดียว แล้วจับคู่ให้ก็ ให้ศูนย์หก ศูนย์เจ็ดนะครับ เน้นล่างศูนย์เจ็ด เน้นบนหนึ่งหกนะครับก็อย่าลืมกลับไว้นะครับ กลับไว้กันทุนด้วยนะครับ ไม่แน่อาจจะออกตัวกลับหรือจะออกตัวตรงก็ได้นะครับ เพราะนั้นก็ลองใช้ สตินะครับชอบตัวไหนนะครับก็นำไปลงทุนนะครับถ้าไม่ชอบก็ ดูผ่านเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ เราไม่ส่งเสริมให้เล่นการพนันผิดกฎหมายใดทั้งสิ้นนะครับ ก็ไปซื้อหวยของรัฐบาลเพื่อเป็นการช่วยราชเสริมรัฐนะครับ ทีนี้ก็มีหวยฝากมานะครับหวยฝากมานะครับ วันที่สามสิบธันวาคม ให้ สามตัวหางเดียวนะครับ เจ็ดศูนย์ห้านะครับหรือจะเป็นห้าศูนย์เจ็ดนะครับ ก็แล้วแต่นะครับ ทีนี้มาตัดเล่นนะครับตัดเล่นสองตัว ก็ให้ศูนย์ห้า ศูนย์เจ็ดศูนย์แปดนะครับ ก็มีสามคู่สามหางด้วยกันนะครับ ก็ลองพิจารณาดูนะครับ ทางของคุณพิชัย นะครับก็ ดูนะครับชอบตัวไหนนะครับชื่นชอบตัวไหนก็ ลองไป หาซื้อกันดูนะครับอาจจะเป็นตัวเลขโชคลาภ มีเงินมีทองนะครับ ไปเที่ยวกินในวัน ไปเที่ยวไปกินในวัน ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ในปีนี้ก็เป็นไปได้นะครับ ครับก็ขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งครับท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมทางช่องของเราก็อย่าลืมนะครับให้กำลังใจนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเอาไว้เพื่อจะไม่พลาดคลิปนะครับ ก็ท้ายคลิปก็ขอให้ท่านผู้ชม โชคดีถูกหวยมีเงินมีทองใช้ นะครับเงินไหลกองทองไหลมา บุญรักษาเทวดาคุ้มครองสวัสดีครับ